ก็
สวัสดีค่ะแม่บูชวนชมนะคะ วันนี้แม่บูจะมาแชร์ประสบการณ์ที่แม่บูได้ปลูกมะละกอไว้ค่ะมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ลูกสวยนะคะ สมบูรณ์มาก มาดูกันค่ะว่าแม่บูใช้ปลูกวิธีไหนและใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ลูกสุก สดอร่อยสุกคาต้นเลยค่ะแมลงก็ไม่เจาะนะคะ เพราะแม่บูมีเทคนิคในการที่ใช้น้ำหมักค่ะน้ำหมักชีวภาพนะคะ ฉีดพ่น ผลและใบแมลงก็จะไม่มาค่ะ นี่ค่ะลำต้นของเขานะคะ จากการที่แม่บู ได้ทำการทำปุ๋ยหมักใช้เองค่ะ แม่บูจะใช้ปุ๋ยสูตร ปุ๋ยหมักของแม่บูค่ะ แล้วก็ปุ๋ยเปลือกไข่ นี่ค่ะ น้ำของแม่บูนะคะ ใช้ในสูตรจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ผสมลงไปในน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ สิบ ลิตร คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ปุ๋ยหมักไว้แล้ว ทำการรดรากนะคะ นะคะ รากของเขาแข็งแรงมากเลยค่ะ รากจะหาอาหารได้ดีค่ะ ใส่ปุ๋ยหมักโดยที่เราไม่ได้ใส่ตรงใกล้กับโคนลำต้นมากนะคะ จะต้องใส่ห่างจากลำต้นค่ะนี่ค่ะ เราลดราดด้วยน้ำจุลินทรีย์ของเรานะคะ ป้องกันเชื้อรา ให้รากมีความแข็งแรง หาอาหารได้ดีค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ เทคนิคการปลูกให้มะละกอต้นเตี้ยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ออกลูกแล้วนะคะ เราจะปลูกเอียงๆค่ะ แม่บูก็จะผลิตพันธุ์ของแม่บูค่ะ วันนี้แม่บูก็มาเก็บผลผลิตแล้วนะคะ มะละกอปลอดสารพิษของเราค่ะ นี่ค่ะ ลูกโตสวยนะคะ ค่ะ มาดูเนื้อในกันค่ะ ค่ะ ผลไม้พวกนี้ก็ได้จากในสวนของเรานะคะ เป็นผลไม้ปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งแม่บูจะผลิตปุ๋ยหมักไว้ใช้เองนะคะ นี่ค่ะมะละกอของเราทำการผ่าดูนะคะเนื้อสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ฉ่ำสุกสวยค่ะ เราจะใช้เมล็ดส่วนนี้นะคะ ไปเพาะพันธุ์ต่อค่ะ โดยการขูดเอาเมล็ดและไปแช่น้ำหนึ่งคืนค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการปอกแล้วนะคะ เมล็ดของเขาเราก็จะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ โดยการแช่น้ำนะคะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เพาะลงถุงชำค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมะละกอที่เราเก็บจากต้นสดๆนะคะ ผลไม้ปลอดสารพิษของเราค่ะ เนื้อสวยน่ากินค่ะ อืม รสหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีปลูกก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เพื่อนๆจะปลูกไว้ทานเองก็ได้ค่ะ เป็นผักที่มีประโยชน์และปลอดสารพิษค่ะ